แม้ว่าข่าวการยังมีชีวิตอยู่และเตรียมพร้อมกลับมาดำรงตำแหน่งผู้นำสูงสุดของจินหยางกรุ๊ป จะแพร่สะพัดไปทั่วบริษัทแต่ทว่ายังมีผู้ถือหุ้นกับพนักงานบางส่วนที่คิดว่าเรื่องนี้เป็นแค่ข่าวลือไม่มีมูลความจริงเพราะช่วงเวลาที่ผ่านมาพวกเขาต่างเชื่ออย่างสนิทใจว่าเจ้าพ่อมาเฟียหนุ่มได้เสียชีวิตไปแล้วซึ่งแน่นอนว่านั่นเป็นเพียงความเชื่อของผู้ร่วมหุ้นรายย่อยกับพนักงานทั่วไปภายในบริษัทเท่านั้น เพราะสำหรับผู้ร่วมหุ้นรายใหญ่จากสองตระกูลอย่างตระกูลผิงและตระกูลห่าวต่างก็รู้กันดีว่าจินเฟยหงยังมีชีวิตอยู่ โดยเฉพาะท่านผิงอานที่ตอนนี้กำลังเปิดอ่านการ์ดเชิญร่วมงานเลี้ยงต้อนรับการกลับมาของจินเฟยหงด้วยท่าทางครุ่นคิดก่อนจะหันกลับไปพูดกับลูกสาวเพียงคนเดียวของตนเมื่ออีกฝ่ายเอ่ยถาม ป้าจะไปร่วมงานไหมคะ ก็คงต้องไป แล้วเหมยกุ้ยล่ะจะไปกับป้าไหม หญิงสาวทำท่าทางคิดนิดหน่อยก่อนตวัดดวงตาคู่กลมเหมือนตากวางหันไปมองคนเป็นพ่ออย่างจริงจังแล้วเอ่ยตอบ ไปค่ะ ท่านผิงอานมองท่าทางจริงจังของเหมยกุ้ยพลางแสดงสีหน้าเป็นกังวลออกมาเนื่องจากเขารู้ดีว่าคนเป็นลูกกำลังคิดอะไรอยู่ นี่เหมยกุ้ยยังไม่คิดจะตัดใจจากจินเฟยหงใช่ไหม คือ เฮ้อป้าก็ไม่ได้คิดจะห้ามอะไรหรอกนะแต่แค่อยากจะเตือนว่าตระกูลเราในตอนนี้คงไม่ได้อยู่ในสายตาของจินเฟยหงอีกแล้วซึ่งมันรวมถึงตัวของลูกด้วย ท่านผิงอานรู้ว่าคำพูดของตัวเองอาจจะทำร้ายความรู้สึกของคนเป็นลูกและถึงแม้ว่าตัวเขาเองเคยคาดหวังให้ลูกสาวของเขาได้ลงเอยกับจินเฟยหงแล้วขึ้นยืนบนตำแหน่งนายหญิงของจินหยางกรุ๊ปแต่ความจริงก็คือความจริงว่าในตอนนี้ตระกูลของเขาไม่ได้อยู่ในสายตาของจินเฟยหงอีกต่อไปเพราะจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคงยากที่จินเฟยหงจะเชื่อใจพวกเขาอีกครั้ง หนูเข้าใจเรื่องที่ป้าเตือนค่ะแต่หนูก็ยังหวังว่าคุณเฟยหงจะมองเห็นถึงความจริงใจของหนู เหมยกุ้ยเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงหนักแน่นแน่นอนว่าเธอเข้าใจสิ่งที่คนเป็นพ่อของเธอกำลังกังวลอยู่เป็นอย่างดีแต่ทว่าทำไมเธอถึงต้องยอมแพ้ในตอนนี้ด้วยล่ะในเมื่อตัวเธอนั้นซื่อสัตย์และก็รักมาเฟียหนุ่มมากขนาดนี้อีกอย่างจินเฟยหงเองก็ไม่ได้เอ่ยปากตัดขาดความสัมพันธ์กับเธอเพราะฉะนั้นก็ไม่ผิดที่เธอยังมีความหวังว่าจะได้เป็นเจ้าสาวของจินเฟยหง กลับมาที่บ้านตระกูลจิน คุณจะพาผมไปไหนหรอครับ อาเฉิงแสดงท่าทางงุนงงขณะเดินตามเจ้าพ่อมาเฟียหนุ่มไปยังห้องห้องหนึ่งที่อยู่ถัดไปไม่ไกลจากห้องทำงานของจินเฟยหง เข้ามาสิ จินเฟยหงไม่ได้อธิบายอะไรมากมายให้กับเด็กหนุ่มฟัง นอกจากเปิดประตูห้องดังกล่าวแล้วเดินนำหน้าเข้าไป อาเฉิงแสดงสีหน้าลังเลนิดหน่อย แต่สุดท้ายก็เดินตามคนตัวโตเข้าไปด้านในพลางใช้ดวงตาคู่กลมของตนกวาดมองไปรอบๆห้อง ก่อนจะหยุดมองอยู่ที่รูปคู่ของชายหนุ่มหญิงสาวในชุดแต่งงานที่ถึงแม้ว่ารูปภาพดังกล่าวจะผ่านวันเวลามานานหลายปี แต่อาเฉิงก็ยังคงจดจำใบหน้าอันงดงามของผู้หญิงในรูปภาพนั้นเป็นอย่างดี เพราะเธอคือแม่ผู้ให้กำเนิดของเขานั่นเอง ห้องนี้คือ ห้องทำงานของพ่อนายไงล่ะ ไม่ต้องรอให้เด็กหนุ่มได้พูดจบ จินเฟยหงก็เอ่ยพูดสวนขึ้น ก่อนคว้าจับมือเล็กของเด็กหนุ่ม พาเดินเข้าไปยังโต๊ะทำงานของอดีตผู้ช่วยของตน แล้วหยิบรูปภาพดังกล่าว ขึ้นมายื่นให้กับอาเฉิงน้อย พลางพูดขึ้นอีกครั้ง นายเคยบอกว่าเสียดาย ที่นายไม่ได้พบหน้าพ่อแม่ตอนที่พวกท่านยังมีชีวิตอยู่ แต่ฉันคิดว่านายพูดผิดนะ เพราะถ้าหากนายจำได้ วันที่นายเข้าโรงพยาบาล เพราะคนรถของฉันเฉี่ยวชนจักรยานของนาย คนที่คอยจัดการทุกอย่าง คอยดูแล พานายไปส่งบ้าน ก็คือผู้ช่วยหลี่ หรือก็คือพ่อแท้ๆของนาย สิ้นสุดคำพูดของคนเป็นมาเฟีย อาเฉิงก็หมุนในตา จ้องมองไปที่ใบหน้าคมสันของผู้ชายในรูปภาพ ถึงแม้ว่าการเวลาจะทำให้คนในรูปภาพกับคนที่เขาเจอในโรงพยาบาลจะไม่เหมือนกันซะทีเดียว แต่เขาก็รู้ว่าทั้งสองคนคือคนคนเดียวกัน และด้วยเหตุผลนั้นจึงทำให้หัวใจของเขาพองโตและหดเกร็งไปพร้อมกัน จนมันแทบกั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ เขาคือป๊าของผม ใช่ เขาเป็นพ่อของนาย ชื่อเต็มของเขาคือ หลี่หยงซุน หลี่หยงซุน อาเฉิงพูดย้ำชื่อพ่อของตัวเอง พลางดวงตาคู่กลมก็จ้องมองใบหน้าคมสันหล่อเหลา ฉบับหนุ่มฮ่องกงขนาดแท้ของคนเป็นพ่อในวัยหนุ่ม ต่อไปนี้ นายก็ต้องเปลี่ยนชื่อจากเสี่ยวเฉิงมาเป็นหลี่เฉิงแทนแล้วกัน อาเฉิงค่อยๆเงยหน้าขึ้น แล้วหันมามองจินเฟยหง โดยที่ไม่ได้ตอบรับหรือปฏิเสธ นี่คงเป็นครั้งแรกเลยมั้ง ที่อาเฉิงจัดการกับความรู้สึกของตัวเองไม่ได้ เพราะมันมีทั้งความดีใจ ที่ได้รู้ว่าพ่อแท้ๆของตนคือใคร แต่ภายใต้ความดีใจนั้น มันก็มีความรู้สึกโศกเศร้าเสียดายปะปนเข้ามาด้วย คล้ายกับว่าโชคชะตากำลังเล่นตลกกับชีวิตของเขา เพราะถึงแม้ว่าเขากับคนเป็นพ่อจะเคยเจอกัน แต่มันก็แค่นั้น เมื่อสุดท้ายแล้ว เขาก็ต้องโดดเดี่ยวเดียวดายยิ่งกว่าที่ผ่านมา เด็กน้อย อาเฉิงยังคงเม้มริมฝีปากแน่นไม่ตอบกลับอะไรจินเฟยหงแถมดวงตาคู่กลมแสนงดงามยังเริ่มแดงขึ้นเรื่อยๆจนเกิดเป็นมุกน้ำตาเม็ดใสดุจคริสตัลเกาะพาวอยู่ตรงขอบตาก่อนปล่อยให้หยาดหยดลงมาที่แก้มเนียนและเพียงแค่นั้นวงแขนแก่งของมาเฟียหนุ่มก็รวบกอดร่างเด็กน้อยเข้าแนบอกพางมือหนาก็ยกขึ้นลูบหัวทุยปลอบประโลม ไม่เป็นไรไม่ต้องรู้สึกโดดเดี่ยว ผม นายยังมีฉันเด็กน้อย เอ่ยพูดเพียงเท่านั้นริมฝีปากหนาของมาเฟียหนุ่มก็กดจูบเข้าที่ขมับของเด็กน้อยพาให้คนที่ยังอยู่ในอ้อมกอดสะดุ้งตัวนิดหน่อยแต่ก็ไม่ได้ผลักไสคนตัวโตออกไปนั่นจึงทำให้จินเฟยหงกระชับวงแขนของตัวเองให้แน่นขึ้นกว่าเดิมโดยที่มือหนาใหญ่ของตนก็ยังคงลูบหัวทุยของเด็กน้อยอยู่เป็นระยะปล่อยให้เวลาผ่านไปสักพักเขาถึงเอ่ยขึ้นอีกครั้ง รู้สึกดีขึ้นไหม ค่ะครับ เด็กน้อยตอบรับทั้งพยักหน้าหงึกงักจนแก้มเนียนถูไถกับแผงอกกว้างกระตุ้นความรู้สึกของมาเฟียหนุ่มให้คันยุบยิบขึ้นภายในใจจนอดไม่ไหวที่จะกดริมฝีปากลงบนหัวทุยพลางสูดดมกลิ่นหอมอ่อนๆของยาสระผมที่ยังคงติดอยู่บนเส้นผมนุ่มดุจใยไหมชวนสัมผัสนั่น พรุ่งนี้ จินเฟยหงหยุดพูดก่อนจะคลายวงแขนของตัวเองออกจากคนอ่อนวัยกว่าแล้วใช้ปลายนิ้วมือซ้อนไปใต้คางเรียวดันให้เชิดขึ้นเล็กน้อยเพื่อให้ตำแหน่งของสายตาพวกเขาทั้งสองคนได้อยู่ในระดับที่มองสบตากันอย่างพอเหมาะพอดีแล้วเอ่ยพูดต่อ ฉันอยากให้นายไปร่วมงานเลี้ยงการกลับไปรับตำแหน่งของฉันด้วย จะให้ผมไปด้วยเหรอครับ อาเฉิงที่เหมือนเพิ่งได้สติเอ่ยถามขึ้นอย่างติดติดขัดขัดๆเนื่องจากก้อนเนื้อ300กรัมภายในอกของเขายังคงเต้นแรงกับการกระทำที่แสนอ่อนโยนและอบอุ่นหัวใจของมาเฟียหนุ่ม ครั้งที่สองแล้ว ไม่สิ ถ้ารวมกับการจูบหัวของเขาเมื่อกี้ก็เป็นครั้งที่สามแล้วที่อีกฝ่ายใช้ริมฝีปากสัมผัสเขาแบบนี้ ใช่ ฉันอยากให้นายไปกับฉันด้วย แต่ว่าผมเป็นแค่เด็กที่มาอาศัยอยู่ในบ้านตระกูลจิน จะมีสิทธิ์ไปงานสำคัญแบบนั้นด้วยหรอครับ โธ่เด็กน้อย อะไรทำให้นายคิดว่าตัวเองไม่มีสิทธิ์ไปร่วมงานกันแค่สร้อยคอที่นายสวมใส่อยู่ตอนนี้มันก็เป็นสิ่งยืนยันว่านายมีความสำคัญมากแค่ไหน จินเฟยหงได้แต่คิดในใจไม่ได้พูดออกไป มีสิทธิ์สิ ขอแค่นายเดินเคียงคู่ไปกับฉัน เดินเคียงคู่ไปกับคุณ ไม่รู้ว่าอาเฉิงคิดไปเองหรือเปล่าว่าคำพูดของเจ้าพ่อมาเฟียหนุ่มดูคล้ายจะเป็นคำขอร้องมากกว่าเป็นคำสั่งเหมือนที่ผ่านมาแต่เดี๋ยวก่อนนะ คนที่มีอำนาจมากมายล้นมือเปรียบเสมือนมังกรที่กำลังสยายปีกบินอยู่บนท้องฟ้าไม่มีทางหรอกน่าที่อีกฝ่ายจะมาขอร้องให้เด็กน้อยธรรมดาอย่างเขาเดินเคียงข้างสงสัยความใจดีของอีกฝ่ายหลายวันมานี้จะทำให้เขาเผลอคิดเข้าข้างตัวเองแล้วสิ ใช่ เดินเคียงคู่ไปกับฉัน จินเฟยหงเอ่ยย้ำสร้างความมั่นใจให้กับเด็กน้อยก่อนใช้นิ้วโป้งของตัวเองที่จับปลายคางเรียวอยู่เลื่อนขึ้นมาเกี่ยเบาๆที่ริมฝีปากบางพางโน้มหน้าลงไปจนปลายจมูกโด่งแตะเข้ากับจมูกลั้นของเด็กน้อยทำให้สัมผัสได้ถึงลมหายใจอุ่นๆของกันและกัน แต่ก่อนที่อะไรๆจะเลยเถิดไปมากกว่านั้นอาเฉิงก็เอ่ยพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงตะกุกตะกัก คุณเฟยหงครับ มาเฟียหนุ่มผละตัวเองออกห่างจากเด็กน้อยคล้ายกับกำลังยับยั้งชั่งใจไม่ได้รู้สึกหงุดหงิดอะไรกับการเอ่ยขัดจังหวะของคนอ่อนวัยกว่านอกจากปรับสีหน้าให้เป็นปกติแล้วพูดขึ้น พรุ่งนี้ฉันจะให้คนเตรียมชุดไว้ให้นายเพราะฉะนั้นหลังเลิกเรียนแล้วให้รีบกลับบ้านทันทีเข้าใจไหม ค่ะเข้าใจครับ แล้วก็ เวลาอยู่ที่โรงเรียนห้ามรับของจากใครไม่ว่าจะเป็นแซนด์วิชหรือขนมเล็กๆน้อยๆเอ่ยพูดเพียงเท่านั้นมาเฟียหนุ่มก็หมุนตัวเดินออกจากห้องไปทันทีปล่อยให้อาเฉิงได้แต่ยืนตัวแข็งทื่อมองตามแผ่นหลังกว้างพางในหัวก็ได้แต่คิดทบทวนสิ่งที่คนเป็นมาเฟียพูดมาไม่ให้รับแซนด์วิชหรือขนมจากใครงั้นหรอเดี๋ยวนะ นี่จินเฟยหงรู้ได้ไงว่าเขารับแซนด์วิชจากซิงอีและซานตงอย่าบอกนะว่าอีกฝ่ายให้คนคอยจับตาดูเขาตลอดเวลาแม้กระทั่งตอนเรียน อาเฉิง อาเฉิงเป็นอะไรของนายเนี่ยเรียกก็ไม่ได้ยิน เสียงเรียกที่ดังขึ้นจากเพื่อนสาวตัวเล็กทำให้อาเฉิงที่กำลังจดจ่อกับการกวาดตามองไปรอบๆต้องหันกลับมายิ้มให้เธอแล้วเอ่ยถาม อ้าวซิงอี มาตั้งแต่เมื่อไหร่หรอ ฉันก็มาตั้งนานแล้ว ว่าแต่นายเถอะกำลังมองอะไรอยู่หรอฉันเรียกก็ไม่ได้ยิน ซิงอีทำหน้างอนนิดหน่อยให้กับอาเฉิงเมื่อดูเหมือนการมาเรียนในเช้าวันนี้อาเฉิงจะไม่ได้สนใจเธออย่างที่ผ่านมาเพราะมัวแต่มองหาอะไรอยู่ก็ไม่รู้ ฉันก็มองไปเรื่อยไม่มีอะไรหรอกโทษทีนะ อาเฉิงส่ายหัวไล่ความคิดฟุ้งซ่านของตัวเองที่ดันเผลอคิดไปว่าจินเฟยหงจะส่งคนมาตามดูตัวเองตลอดเวลาเพราะมันไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่ทำให้มาเฟียหนุ่มต้องส่งคนมาตามดูเขา ช่างเหอะ ซิงอีเลิกเซ้าซี้ไม่ได้ถามอะไรอาเฉิงอีก นอกจากล้วงมือเข้าไปในกระเป๋าเป้ของตัวเอง แล้วหยิบเอากล่องแซนด์วิชขึ้นมาให้อาเฉิงพร้อมทั้งฉีกยิ้มกว้าง อ่ะ แซนด์วิชบอกเลย เจ้านี้อร่อยมาก ฉันให้คนรถพาไปต่อแถวซื้อตั้งแต่เช้าแน่ คำบอกกล่าวพร้อมด้วยใบหน้าจริงจังของเพื่อนสาวทำให้อาเฉิงไม่สามารถปฏิเสธน้ำใจจากอีกฝ่าย เพราะถึงแม้เมื่อวันก่อนจินเฟยหงจะสั่งห้ามเขาไม่ให้รับของจากใคร แต่แค่รับแซนด์วิชชิ้นเดียวจากซิงอีคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง ขอบใจนะ ไม่ต้องขอบคุณหรอก ฉันเต็มใจ อีกอย่างถ้านายชอบ วันหลังฉันจะซื้อมาให้อีก ไม่ต้องหรอก ฉันบอกแล้วไง ว่าช่วงนี้ฉันทานข้าวเช้ามาทุกวัน อาเฉิงยังคงพยายามปฏิเสธเพื่อนสาวของตัวเองที่ดูเหมือนช่วงนี้อีกฝ่ายจะเอาอกเอาใจเขามากเป็นพิเศษจนเขาอดแปลกใจไม่ได้ แต่ว่าเขาก็ไม่ได้คิดอะไรมากมายหรอก นอกจากไม่อยากให้อีกฝ่ายต้องลำบากเลี้ยงแซนด์วิชเขาทุกเช้า เพราะแค่เขาโดนเจ้าพ่อมาเฟียอย่างจินเฟยหงบังคับให้ทานอาหารเช้าทุกวันก่อนมาโรงเรียน ก็ทำเอาเขาอิ่มจนแทบอ้วกทานอะไรไม่ได้ไปถึงมื้อเที่ยงแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเขายังต้องมาทานแซนด์วิชจากซิงอีอีกคงไม่ไหวแน่ๆ ก็ได้ ฉันจะไม่เอาแซนด์วิชมาให้นายอีกก็ได้ แต่ถ้าซานตงเอามาให้ นายก็ห้ามรับนะ ตกลง เพียงแค่อาเฉิงรับปากอย่างนั้น ซิงอีก็ฉีกยิ้มกว้างขึ้นทันที ก่อนใช้มือเรียวของตัวเอง ควงแขนของอาเฉิง พาเดินเข้าตึกเรียนไป โดยไม่รู้เลยว่าทุกการกระทำของเธอถูกบันทึกไว้ด้วยกล้องจากสมาร์ทโฟนเครื่องหรูของบอดี้การ์ดหนุ่มที่ยืนหลบอยู่มุมหนึ่งของตึก และแน่นอนว่าเมื่อกดหยุดบันทึกคลิปวิดีโอดังกล่าวก็ถูกส่งเข้าไปยังมือถือส่วนตัวของคนเป็นนายเหนือหัวของเขาอย่างจินเฟยหงทันที